อยากเล่นน้ำจัง ไปชวนเพื่อนพี่ๆดีกว่า เจ๊
มีอะไรเนาะ
ไปเล่นน้ำกัน
ไม่เอาอ่ะเจ๊จะเล่นโทรศัพท์
โหเจ๊โทรศัพท์อ่ะมันเล่นตอนไหนก็ได้ เล่นน้ำกัน
ไม่เอาเจ๊จะท่องโซเชียลไปชวนชีต้ากับพี่ชิวดิขานั้นอะเล่นอยู่แล้ว
โหเจ๊อะไปก็ได้
โห คนนี้น่ารัก อย่างเงี้ย เอาไปเลยหนึ่งใจ เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะ TikTok มีแต่สาวๆน่ารักทั้งนั้นเลย
แอบดูสาวอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย อะไร พี่เล่น TikTok ต่างหาก
แล้วอะไรหนึ่งจงหนึ่งใจอ่ะได้ยินนะ
เอา ก็ชอบก็กดไลค์ไงน้อง ใช่ก็กด love
อ๋อ นั่นแสดงว่าพี่ชิวก็ชอบทุกคนเลยดิเห็นกดใจให้ทุกคนเลยใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย ดันลุกอีก ก็มีบ้าง คนไหนน่ารักพี่ก็กดให้ไงแต่ตัวมันก็เข้าใจเองแหละ แล้วว่าแต่มาน่ะมีอะไรอะ
อ๋อน้องเจชวนไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำกัน
แต่เราไม่ชวนเล่นเลยตอนนี้ พี่อะเพิ่งเล่น TikTok เอง ตอนเนี้ย TikTok พี่มีแต่สาวๆ น้องไปเล่นก่อนเลย ตอนเนี้ยพี่อยากดูสาวอะ
โหพี่ชิวบ้าสาวไปเล่นกับน้องหน่อยก็ไม่ได้
น้องไปชวนคนอื่นเล่นก่อนเลย ตอนเนี้ยพี่ขอส่องก่อน เนี่ยน้องดูดิ ตอนเนี้ยมีแต่สาวๆ เนี่ยเห็นปะ ไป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 ชวนคนอื่นไป พี่ดูสาวแป๊บ คนนี้ก็น่ารัก ทำอาหารเป็นด้วย
โห คนนู้นก็ติดโทรศัพท์คนนี้ก็ติดโทรศัพท์
เอาใจไปเลย
ไปชวนเฮียดีกว่าไปแล้ว
โห คนนี้โคตรสวยเลย เอาไปใจ
มีอะไรอะลูกทำหน้าซึมๆมาเลย
ก็หนูชวนพี่ชิวกับเจ๊อะ เล่นน้ำก็ไม่เล่นกับหนูติดโทรศัพท์อยู่ได้
อ้าวเหรออ้าวซีซ่าแล้วหนูอะลองไปชวนเฮียยังเฮียชอบเล่นน้ำลองไปชวนดูดิ
ก็เนี่ยแม่หนูกำลังจะไปเนี่ยแล้วเฮียอยู่ไหนอะแม่
เฮียเหรอ อยู่ในออฟฟิศเล็กมั้งซีซ่าลองไปดูดิ
โอเคครับแม่ ต้องออกไปทียังไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไปชวนเฮียเล่นน้ำดีกว่าเฮียต้องเล่นแน่ๆเฮีย
มีอะไรเหรอ มีอะไรปะ
อ้าวปะโถ นึกว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์
ทำไมเฮียเล่นโทรศัพท์อยู่มีอะไรเหรอ
น้องจะชวนเฮียไปเล่นน้ำอ่ะไปเล่นน้ำกัน
โอ้ยตอนเนี้ยยังไม่เล่นหรอกกำลังดูคลิปเกมอยู่เลยตอนเนี้ยโคตรสนุกเลย
ว่าและคนนู้นก็ดูโทรศัพท์คนนี้ก็ดูโทรศัพท์สรุปไม่เล่นใช่ไหม
โอ้ยยังอะตอนเนี้ยเฮียไม่เล่นเดี๋ยวเฮียดูก่อนเฮียค่อยตามไป
ติดโทรศัพท์กันทุกคนเลย
ลูกนี้เปรี้ยว เอ้า ทำไมกลับมาในสภาพนี้ แสดงว่าเฮียไม่เล่นด้วยใช่ไหม
ไม่เล่นแม่ใครก็ไม่เล่นกับน้องติดโทรศัพท์กันทุกคนเลย
อ๋อติดโทรศัพท์กันใช่ไหม งั้นซีซ่าใช้วิธีนี้สิ
อะไรเหรอแม่
มา เอาหูมานี่
อ๋อ
มา
เฮ้ยคนนี้มีรักยิ้มด้วย น่ารักอ่ะ
เชล
อะไรแม่
ไปช่วยแม่ยกของได้แล้ว
ฮะ ยกของเหรอ หูย ตอนนี้ก็ต้องเพลินเลยแม่
เร็วๆเชล
ได้นะครับ ไหนยกอะไรแม่
เนี่ยยกน้ำตามขึ้นไปข้างบนหน่อยเร็ว ไป
ได้แม่
เร็วๆเลย
อ๋อพวกนี้อย่างนี้ใช้ skill แบบนี้อ๋อ
ชิต้า
อ๋อ
ตามแม่ขึ้นไปข้างบนเร็ว
ทำไมอะแม่
ไปช่วยแม่ยกของ
มาเลยวางโทรศัพท์ไว้เลย
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
อ๋อ
มา
ไปเลยไปเลยเร็วๆเลยสองคนมาช่วยแม่ยกของข้างบนเดี๋ยวนี้เลยวันวันอ่ะดูแต่โทรศัพท์
โอ้แม่กำลังไปเกาะเพลินเลย
โอ้หนูกำลังดูเกมเพลินๆเลย
ไม่ต้องเลยขึ้นมาขึ้นมาเลย เอามาชิวเอาน้ำไปวางไว้ตรงนู้นเลยแล้วเราสองคนนะช่วยขนของอ่ะผ้าปูเนี่ยเอามาไว้ฝั่งนี้เร็วๆไม่ต้องมาบ่นเยอะ
ได้เลยแม่
ก็ได้
เวลาใช้งานอ่ะบ่นตลอดวันๆนะดูแต่โทรศัพท์ ทำให้เรียบร้อยเลยทำให้ดีและนี่นะทำเสร็จแล้วอ่ะกวาดแล้วถูด้วยเดี๋ยวแม่ไปตามน้ำขิงก่อน
กำลังเพลินเลย ฮะ
กว่าดูด้วยเหรอ
โห เสียเวลาดู TikTok เลย
นั่นดิเสียเวลาดูเกมเลย
น้ำขิง
มีอะไรเหรอแม่
ขึ้นไปช่วยพี่ชิวกับชิต้าเก็บของข้างบนเดี๋ยวนี้
โอ้แม่ นี่มันเวลาพักผ่อนนะเนี่ย
เร็วเลย
ก็เตะ
มาเลยเร็วๆ
โอ้แม่มาใช้ได้ตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นโทรศัพท์เพลินๆเลย
วันๆเนี่ยนะเราเล่นแต่โทรศัพท์ไปเลยไปช่วยพี่ชิวกับชิต้าเดี๋ยวนี้เลย
เสร็จสักที แม่มาใช้ตอนนี้เนี่ย
ใช่เขากำลังดู TikTok เพลินๆเลย
เหมือนกันเลยพี่กำลังส่องสาวเลย
หนูอ่ะกำลังดูเขาเล่นเกมเพลินเลย เออไหนๆก็ทำเสร็จแล้วอ่ะหนูไปดูต่อดีกว่า
ไปด้วย
โอ้ยพี่ไปดูสาวด้วยโอ้ย
กว่าจะเสร็จดูเกมต่อดีกว่า เฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหนอะ ไม่มี หายไปไหนอะ
ดูสาวๆต่อดีกว่าจะได้มีกำลังใจ เฮ้ย โทรศัพท์หายไปไหนอะ เฮ้ย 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 โทรศัพท์
เฮ้ยโทรศัพท์หายไปไหนอะ เอ้าก่อนไปก็วางไว้ตรงนี้นี่ อยู่ไหนเนี่ย จะหายไปได้ยังไงอะ
หายไปไหนเนี่ย
พี่ชิวยืมโทรศัพท์โทรหาเครื่องหนูหน่อย
โทรล่ะโทรศัพท์พี่ก็หายเนี่ย
ของพี่ชิวหายเหรอ
หายดิหายวะเนี่ย
พี่ชิวเอาโทรศัพท์โทรหาเขาหน่อยดิ
โทรบ้านโทรบอยโทรศัพท์พี่ก็หาย
เอ้า
จะบอกนะของจริงก็หายอ่ะ
ใช่ เราหายไปตอนไหนอะ
มันหายไปตอนพี่ทำความสะอาดอะ
ใช่ตอนเจ๊ลงมาก็ไม่เจอแล้ว
หรือว่า แม่เอาไป
ไม่เอา
แม่เอาโทรศัพท์พวกเราคืนมาเดี๋ยวนี้
ใช่เอาคืนมาเลยแม่จะดู TikTok
ใช่แม่งานอ่ะพวกเราก็ทำเสร็จหมดแล้วเอามาเลย
ใช่
ออกมาเลยแม่
อะไรโทรศัพท์อะไร แม่ไม่ได้เอาไปซะหน่อย
อ้าวแล้วแม่ไม่เอาไปแล้วใครจะเอาไปอ่ะ
นั่นดิแม่หลอกพ่อหรือเปล่า
นั่นดิหลอกพวกเราเปล่า
แม่หนูพร้อมลงสระแล้ว
พร้อมก็ลงเลยลูก เดี๋ยวก็มีคนตามลงไป
ครับ แม่ฟังเลยนะ
น้องเอาไปเหรอ
เออน้องเอาไปเหรอ แม่ น้องเป็นคนเอาไปเหรอ
พิซซ่าเอาไปเหรอแม่
ใช่เหรอแม่
ก็แม่ไม่ได้เอาไป แล้วพวกเราก็คิดดูสิ ว่าใครเป็นคนเอาไป
พี่ๆถ้าอยากได้โทรศัพท์คืนอ่ะ ก็ตามลงมาเอาดิ
สรุปน้องเป็นคนเอาไปเหรอ
แม่รู้แบบเป็นใจเหรอ
เอาก็น้องอ่ะ ชวนเราอ่ะ เล่นน้ำแล้วเราไม่เล่น มัวแต่เล่นโทรศัพท์ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละ อยากได้คืนปะล่ะ อยากได้คืน ก็ตามลงไปสิ แต่ถ้าพวกเราไม่อยากได้คืนนะ ก็แล้วแต่
เอาไงอ่ะ
อยากได้โทรศัพท์ไหมอ่ะถ้าอยากได้แค่ลงไป
ไปดิ
1 2 3
เอาหลับเลยมา จับมา
เป็นไงคะทุกคน สุดท้ายก็ต้องลงน้ำกันทุกคน แผนแม่แพนเป็นยังไงมั่งคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะ